สวัสดีค่ะ มาทาน ราดหน้านะคะ ด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ยอด ผักแคล แล้วก็หมูนุ่มหมักนุ่มมากค่ะ แล้วก็มีไข่เค็มนะคะ ไข่ไม่เค็มมากนิดๆเดียวค่ะ นัวๆพอนัวๆเรามาทานข้าวกันนะคะ อร่อยมาก แต่นางฟ้าเติมพริกเยอะไปนะคะ เผ็ดนิดนึง แซ่บมาก เอาไปลองทำดูนะคะ ใช้ได้เลยทีเดียวค่ะ อร่อย ใช้ได้นะ มีไข่เค็มด้วย หมูก็นุ่มๆค่ะ หมูนี่นะคะ หมักใส่อันนั้นนะคะ แป้งมัน ซอสต่างๆนะคะ แล้วก็ ใส่ พริกไทยด้วยนะคะ แล้วก็รสดี แล้วก็หมักไว้ในช่องฟิตนะคะ ให้เขาแข็ง เย็นจัด ทำการนวดก่อนนะคะ ก็อย่าลืมใส่น้ำมันงานะคะน้ำมันงาทำให้เนื้อนุ่ม แซ่บมาก รับประกันความอร่อย 5 ดาวค่ะ <laughs> กินไปฟังเพลงไป ฟินมากค่ะวันนี้ วันนี้นางฟ้าวิ่งไล่กับกระต่ายนะคะ วันนี้น้องกระต่ายขู่นางฟ้าค่ะดังโฟดโฟดเลย เหมือนเขาจะกินนางฟ้าแล้วก็ทำอย่างเงี้ย ขาออกมาอย่างเงี้ย แล้วก็ทำแบบ อย่างเงี้ย คือแบบนางฟ้าตกใจเฮ้ย มันไม่ใช่กระต่ายแล้วเนี่ยมันเป็นหมาหรือเปล่า <laughs> น่ากลัวมาก สงสัยรำคาญนางฟ้าค่ะ เพราะว่า นางฟ้า ชอบแกล้งเขา สัตว์มันก็รู้เนาะใครแกล้งใครไม่แกล้งเนาะ เอ๋พ่อมันนะก็เฉยเฉยไม่แกล้งเนาะ ก็คือแบบทุกอย่างเราทำหมดเลยไง พ่อนางมันก็นั่งเฉยๆ นั่งเฉยๆให้ลูกมาลงมาเลีย เวลาขี้เวลาเยี่ยวเวลาทำกับข้าว ให้ลูกกินในชั้นหมดเลยนะคะ ทำความสะอาดน้องก็ชั้นหมดเลย แต่เวลาแบบให้น้องมาหอมมากอดเนี่ย คุณชายทั้งนั้นนะคะ <laughs> ไม่ได้อิจฉานะคะ แต่ว่า คือ เราเลี้ยงแท้ๆเนาะเขายังไม่รู้ว่าเราเลี้ยงเรารักเขาเนาะ แปลก เผ็ดนะคะแต่อร่อย อร่อยมาก ไม่อ้วนจะได้ไงคะอ้วนมาก <laughs> เนี่ย ผักแคหวานกรอบ เอาไปใช้แทนคะน้าได้เลยนะคะ ลองทำดูนะคะ ยอดแขนงนะคะ ขอบคุณพี่ตุ๊กนะคะ เป็นคนเอาให้นะคะ แล้วก็ไข่เป็ดอร่อยมากค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามชมของทุกท่านนะคะ ที่มาให้กำลังใจนางฟ้านะคะ นางฟ้าก็ได้ ไปเจอร้านแล้วก็ไปเจอไม้กางเขนนะคะ นางฟ้าว่าสวยดีก็เลย เอามาใส่นะคะวันนี้ แต่เวลาทำงานเราก็ต้องถอดออกค่ะ มากันจ้า ยั่วๆเข้มข้น ยังไงนางฟ้าก็ขอ ฝากช่องด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าว่างๆนางฟ้าจะทำการเปิดคอนเสิร์ตนะ ให้ทุกคนในห้องมาร่วมร้องเพลง ร่วมเต้นรำแล้วก็ ร่วมสนุกกัน นางฟ้าก็เคยอยู่ห้องน้องน้องหนูนา คิดถึงเพื่อนๆเนาะบรรยากาศเก่าๆตอนกลางคืนสนุกมาก ดูแลน้องหนุน น้องหนุนน่ารักนะคะ ดีใจได้ทำเสื้อให้น้องหนุนใส่ เออไม่ใช่ใส่นะคะ คือทำเสื้อน้องหนุนกับน้องโนใส่เองนะคะ ไม่แน่ ไม่แน่นะคะ ต่อไปนางฟ้าอาจจะเลี้ยงหมา เลี้ยงสุนัขไว้สักตัวหนึ่งเล็กๆนะคะ เพราะกระต่ายนี่ไปไหนลำบากนะคะ เพราะว่าเอาไปไม่ได้นะคะ แต่สุนัขเนี่ยเราเอาไปด้วยได้ บางโรงแรมเขาก็จะรับน้องสุนัขนะคะ นอนด้วย แล้วก็เลือกสุนัขที่แบบตัวเล็กๆ ที่เราดูแลได้ค่ะ ที่เขาแบบว่าน่ารักน่ารักกันเนาะ <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนางฟ้าขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย